ครับเป็น แมลงสาบชนิดหนึ่งนะฮะ หาชมยากมากนะครับ เป็นแมลงสาบป่า ในตระกูลเนี่ยแหละนะฮะเหมือนกับแมลงสาบบ้านอ่ะแต่ดูที่ ปีกนะครับ จะแตกต่างกับแมลงสาบบ้าน หาชมยากนะฮะ
มันมีลายจุด
มีลายจุดด้วยนี่เดี๋ยวถ่ายดู นี่คือแมลงสาบป่า เดี๋ยวชื่อทางวิทยาศาสตร์ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมลงในดีเทลให้นะฮะ คือนานแล้วไม่ได้เจอผมจะพยายามส่องไปทุกๆมุม ดูลักษณะที่ขานะเหมือนแมลงสาบเลยนะ มีหนาม ไปนี่ แล้วก็ ข้างหลัง คือที่เขาเรียกอะไร ปลายท้องมันนะจะเป็นแง่งแบบนี้นะ แบบนี้น่าจะเป็นตัวผู้ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น นานๆจะเจอนะครับนานๆจะเจอเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆเลย สวยใช่นะฮะ แมลงสาบป่า ดูนี่ครับ ผมพยายามที่จะ ให้ดูทุกมุม นะ อย่าบินนะ ขอร้อง มีตัวเต็มๆเลยเนี่ย ก็ ขนาดนะครับประมาณสัก10 เซนได้มั้ง เซนเอ้ยไม่ถึง 7-8 เซน 7-8 เซนนะ อันนี้เป็นสีปีกมันนะฮะ ก็พรางตัวอยู่กับพวก ใบไม้แห้ง นะฮะ มีหนวดนะ แอทเทนานะครับ ขาหกขา นะ ลักษณะขาเหมือนแมงสาบบ้านเป๊ะนะครับ โอ้โห หาดูยากหาชมยาก มือก็ไม่นิ่งเลยถ่ายไปถ่ายมาสั่นตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าขยับ ตกใจเลย เห็นไหม เริ่มรู้ตัวแล้วขาออกมาแล้วเนี่ยหนวดออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่เลยนะฮะ เอกลักษณ์ของแมงสาบ โอเคแค่นี้ครับ